สวัสดีครับพบกับเราช่องพรามซับน้องชมพู่นะครับ ก็วันนี้นะครับ ไปเอาน้องชมพู่มาไว้ตั้งแต่หกโมง เช้านะครับ แต่ยังไม่อาบน้ำให้นะครับเพราะว่าที่ไปเอาเร็วก็เพราะว่าเขาจุดประทัดนะครับ กลัวน้องชมพู่เขาจะกลัวนะครับ มามาชมพู่สวัสดีค่ะเลย สวัสดีค่ะสวยๆ เสียงด้วยเสียงเสียงด้วยลูกเสียงด้วย เสียง อ่าเสียงดังหน่อย เสียง อีกครั้งหนึ่งหน่อยลูกสวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีสวยย่อขาด้วย อ่าเสียงด้วยเสียงดัง เสียง อ่า นนท์ก็พ่อใหญ่นะครับ อาบน้ำแล้วนะครับพ่อใหญ่อาบน้ำเมื่อกี้ครับเพิ่งเสร็จเดี๋ยวต่อด้วยน้องชมพู่นะครับ อ่ากินน้ำก่อนลูก เดี๋ยวพ่อพาไปลงสระนะครับ วันนี้นะครับ พอไปเอานะสงสัยเขาจะตื่นประทัดนะครับ เพราะว่าเขาจุดประทัดตั้งแต่ เช้ามืดเลยนะครับวันนี้ อยู่นี่นะครับ ก็ เห็นน้องโซ่พันอยู่เลยครับ ดีนะครับที่ตัดสินใจไปเอาเร็วนะครับ กลัวน้อง จะตื่นนะครับนี่ครับ แต่ตอนนี้น่าจะเบาๆลงแล้วครับก็เลยจะพาไปอาบน้ำครับ ให้น้องกินน้ำก่อนนะครับ อืม สวัสดีนะครับวันนี้ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อ่า ยังจุดห่างๆอยู่นะครับก็จะระแวงนิดนึงนะครับแต่จะพาเขาไปอาบน้ำนะครับ ทำความสะอาดร่างกายก่อนนะครับ นี่มาถึงน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ น้องกำลังเล่นอยู่นะครับ ไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับ หวาดเสียวเสียงประทัด อืมเมื่อกี้ ต้องลงไปส่งน้องนะครับ น้องชมพู่เรา อ่า เล่นเลยลูกเอ้ย จะได้สะอาด มาชมบรรยากาศนะครับ อ่าตากบุญ อืม สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพามาชมช้างอาบน้ำนะครับณเวลานี้ครับผม น้องชมพู่เพิ่งจะได้อาบน้ำนะครับเพราะว่า เขาจุดประทัดกันเยอะนะครับวันนี้ก็ยังไม่กล้าที่จะ พาเขาอาบนะครับ กลัวช้างเขาตื่นเตลิดนะครับ ก็เลยพามาอาบช่วงสายๆเลยครับวันนี้ ด้านนู้นจะเป็นโจโจ้นะครับ นี่ใกล้จะหายตกมันแล้วนะครับ นี่เป็นโจโจ้นะครับ สูงมากเลยนะครับ ใกล้จะหายตกมันแล้ว เดี๋ยวเราปล่อยชมพู่เล่นอยู่นั่นแหละครับ เดี๋ยวมาชมโจโจ้แป๊บหนึ่งครับ ครับสูงมากเลยนะครับโจโจ้ เป็นช้างสีดอนะครับ สวยสง่านะครับยืนโยกครับ ตกมันได้สองเดือนกว่าแล้วครับ อ่ามาชมชมพู่ต่อนะครับ เออ นอนลงนอนลง อาบให้สะอาดก่อนลูกเดี๋ยวพ่อไปขัดให้อีกนะครับ ต้องขัดให้เขาทุกวันนะครับขัดขี้ไคลขัด ดินออกนะครับผมเพื่อความสะอาดของช้างนะครับ มาลูกมา ได้ยินเสียงประทัดอีกครับยืนนิ่งครับ <laughs> มาเสามา ถอย ถอยเลย นอนลงนอนลง มามา หลับลงมาหลับลง มามามา มาเลย มา มาเลยมา มาโอ้โหยกขาเตะอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มามามา มา มา เออ มา เดี๋ยวเราไปชมตอน ถูตรงนู้นอีกนะครับ มาอาบน้ำ สายต่อนะครับ ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุก อ่านี่ก็อาบใกล้เสร็จแล้วครับเบนมวยเบน มา นอนลงดิ นอนลงรับลงมา นอนลง นอนลงไป เบนมวยรับลง นอนรับลง รับลงมา เออรับลง อ่าเดี๋ยวเราจะให้ชมพู่นอนราบนะครับ อ่ารับลงมาลูกรับลง รับลงมาเลย สวยเลยนะครับสาวน้อยของเรา พอควานก็ได้ขัดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ นี่ก็ฉีดน้ำออกนะครับ ครับพามาดูนะครับเวลาอาบน้ำให้สาวน้อยของเราเราอาบ ยังไงนะครับกี่ขั้นตอนนะครับ ก็ หลายขั้นตอนนะครับ เพื่อความสะอาดของช้างนะครับ หาลุก ลุกขึ้นลุก ลุกเร็ว เฮานิ่งเฮาเฮา บนสูง บนตักเร็ว อ่ะลุกเร็ว ลุก อ่าสวยแล้วนะครับมาลุกมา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 นี่มา เอา ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด แชร์ให้ด้วยนะครับผม ฝากให้กำลังใจช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศ ช่วงสายๆนะครับ มาให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมนะครับ พาสาวน้อยของเราอาบน้ำนะครับส่วนพ่อใหญ่เราอาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ กินหญ้าสบายใจแล้วนะครับ นี่ครับ พอจะมีแม่ๆท่านไหนสนใจจะ ดูแลสาวน้องชมพู่ได้นะครับ ช่วงนี้ชมพู่ตกงานอยู่ครับผม สนใจติดต่อมาเลยนะครับ เอามานี่แล้วชมพู่มานี่ มาไปนะ มา อืม อ่าสวัสดีค่ะสวยๆเลย สวัสดีค่ะสวยๆย่อขาดีๆเสียงดังเสียงด้วย เสียงดังหน่อย เสียงดังบนสูง เสียงด้วยเสียง นี่ครับน้องอ่อนน้อมถ่อมตนดีนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ